ผมเคยเล่น Bastion แล้วก็โดน report มีคนเอา Reinhardt มา ผมนึกว่าเขาจะพูดว่าเดี๋ยวฉันจะตั้งโล่ให้นายเอง แม่งบอกว่า no Bastion ฮ่าฮ่าได้เวลาโชว์เทพแล้ว ก่อนอื่นต้องหาจุดตั้งป้อมที่เป็นอมตะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่แหละคือจุดตั้งป้อมที่เป็นอมตะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ไอ้พวก report เอ้ย เอาซัมบ้าฆ่าโซแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมัน ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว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  ฮัลโหลโผล่ให้กูยิงหน่อย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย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 ยิงไม่โดนเฮ้ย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 เก็บสองครับจังหวะนี้ อะไรอ่ะ ไม่ได้แอมหรอก เฮ้ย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 มาซี่มาซี่ไปไหน yes เอาละ บอกแล้วว่าอย่า report มันคือเทพ อย่า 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 หมดแล้วนี่หว่า เอาใจร้อนไปเองนะ เอ้ย ตัวอะไรร้อยวีโดวีโดวีโดตาย เป็นไงแล้ว ระดับไหนแล้วล่ะ ให้รู้บ้าง ใช่ไหมชาวโลก เอ้ย อย่าฮุกนะ รู้บ้างเพื่อนยังต้อง cover นะครับ ฮึชิบหายแล้วฝั่งนั้นเอาเกนจิมาแล้วนะครับ มีซาเลียอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่จะไปเดี๋ยวเลยไม่ได้แดกหรอกบอกเลย เอาอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะไปไหนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอุ้ยมองไม่ทัน เอ้ย อ้าว <laughs> ไม่มีใครชนะ Bastion ได้ กูบอกมึงแล้วไง ไอ้หนุ่มหายไปไหนแล้วอะ <laughs> เฮ้ชอบ น่าสงสารตกใจหมดนะจ๊ะ ไม่เอ้ยใคร ผมว่าเราเปลี่ยนจุดกันบ้างดีกว่า เราเล่นจุดนั้นมาเยอะแล้วเดี๋ยวฝั่งนั้นจะร้องไห้ เปลี่ยนจุดไหม เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นพลังงานก็เป็นได้ yes เรารอด ขอบคุณมากนะทุกคนที่ปกป้องเรา บุญคุณนี้เราจะไม่ลืมเลยนะ ให้ตายเถอะ บินไปไหนแล้วเฮือดอง อ่อนให้ ระวังแอนนากับเกนจิครับรางวัลนี้ใครกำลังจะชนะเรามาลุ้นกันนะครับโอเคตอนนี้เกนจิกำลังพุ่งไปพุ่งมาและแอนนาจะชนะหรือไม่หรือเกนจิจะชนะเรามาลุ้นกันได้ในเคอร์เลตจตุจอมขี้ขาดจังหวะ นี้ผมมี ulti แล้วนะครับเอา เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อ้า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  เรากำลังจะชนะแล้วผมบอกแล้วไม่มีใครชนะ Bastion ได้นอกจาก Bastion ชิบหายแล้วครับเหมือนฝั่งนั้นกำลังจะจู้อาจารย์ตกใจดิตกใจดิเฮ้ยโยโยโยเยเยโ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 ยเยเอ้ย โดนยิงตาย <laughs> เอ้าไอ้นายจะได้เกจิอีกแล้วฝีมือหายไปไหนหมดฝีมือ ชิบหายแล้วมีสวิวีโดเบกสเกอร์ไปไม่ได้ที่เรากำลังจะแพ้เอ้ยนี่ไงยิงฟรี อู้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  ฮิว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีใครเห็นเราเฮ้ยเราชนะเกนจิแบบไม่ได้ถ่ายเย่เย่เย่ยองยองจึ๊บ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 และนี่คือเทคนิคลับตั้งบน payload เฮ้ยอย่าเฮ้ย กระไดกระไดไดได เกนจิมะ อะไรกูยิงแม่งเลย ให้มันปั่นให้มันปั่นฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมอร์ซี่เมอร์ซี่ โอ้ เฮ้ย ได้ assist ละดีใจ เป็นไงครับวิชา assist ของผม ใครวะ เฮ้ยเปิดจิบหายแล้วเปิด ulti โดนอีกแล้วทำไมเปิด ulti แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ เฮ้ยเกนจิแกจะซ่ามากเกินไปแล้วนะเจอนี่ปืนกลเฮ้ยตายตายตายไหมตาย โอ้ อย่ายุ่งกับคอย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  อย่ายุ่งกับคอย ulti เรา 50% แล้วจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดทุกคนไปป้องกันเราคือกัปตันทีม เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เฮ้ย ตายฮะริวจินแล้วตายอีกแล้วสงสารเกจิฝั่งนั้นจุงเลย สามรอบผมจะช่วยดูความแม่นที่แท้จริงก็ทำกันอย่างนี้ไงฮ่ายิงมั่ว จังหวะนี้ครับผมได้ ulti แล้วครับ ยิงมั่วครับยิงมั่วครับฝั่งนั้นไม่มีตัวระยะไกลแล้วครับยิงมั่ว เฮ้ยอยู่มาทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยจะไปทำอะไร แกจงโผล่มาสิอย่าทำแบบนี้ เอ้ยเฮ้ยจังไรไม่เจ้าอย่าสแปมข้ากูไม่อยากโดนสแปม I see you โอ้ย ถอยดีกว่ากลัว อันแน่อันแน่มีการทำลายรั้วโชว์อันแน่เห็นนะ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  ชิบหายครับจังหวะนี้ เอาดีครับเอาไงดีครับท่านผู้ชมเอาไงดีครับ ตายห่าตลอดเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาไงดีครับจังหวะนี้เราจะไม่คัดกันแล้วนะครับเราจะลุ้นกันว่าเราจะชนะหรือแพ้ถ้าแพ้ก็เอาออกถ้าชนะก็ไม่เอา เอาว่า จังหวะนี้ครับ เฮ้ยบุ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 ย โอ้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  ไม่ตัดออก Play of the game Play of the game ไม่ตบมือสิครับรออะไรทำได้ขนาดนี้ ต้องไปลง competitive ซะแล้ว ได้เวลาดูไฮไลท์ มันต้องหล่อมากแน่ๆเลย เห็นไหมเล่า นกน้อยเจ้าปัญญา เอ้ยกินได้ตอนหน้า เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกัน รู้ว่ายิงไปเรื่อยๆนะครับ ตายห่า พายุหมุนคิว ทีมคิว